ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Kimsention นะครับผม ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ sketch glow กันเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เราก็เริ่มจาก sketch ภาพที่เราจะนำไปใส่แสงนะครับ ครับผมเมื่อเข้า Photoshop มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับภาพด้วย Camera Raw Filter นะครับผมเพื่อให้ภาพมันคมชัดขึ้นนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะชี้แจงเรื่องว่าที่แบบไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งเดือนนะครับผมพอดีแบบผมไปเรียนมหาลัยมานะครับผมพอดีแบบมันเปิดเทอมแล้วก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่แต่ว่าแบบถามว่างานมันหนักไหมเออมันงานมันยังไม่หนักนะแต่ว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้เวลาในการทำอ่ะอืมมันเป็นงานแบบศิลปะมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วอะผมก็เลยแบบอืมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่โอเคต่อไปเราจะใช้เลเวลนะครับผมในการเติมเงาให้กับเอ่อภาพนี้นะครับผมโอเคก็พูดถึงปัญหาการลงคลิปไปแล้วนะว่าทำการบ้านก็เลยไม่ได้ลงคลิปแต่เดี๋ยวผมจะปรับเวลาแล้วเพราะว่าปกติผมจะลงอาทิตย์ละคลิปใช่ไหมเพราะตอนนั้นผมยังไม่เปิดเทอมแต่เดี๋ยวนี้ผมเปิดเทอมแล้วผมอาจจะลงสองอาทิตย์ต่อคลิปนะครับหรือไม่ก็สาม <laughs> โอเคอันนี้เราก็ลงเงาไปก่อนนะครับผมโอเคหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเอ่อช่วงนี้ผมมีปัญหาแบบเรื่องเวลาจริงๆนะครับผมเอ่อเอ๊ะเอ๊ะครับหัวข้อต่อไปนะผมก็จะเป็นเอ่อปัญหาเรื่องเวลานะครับผมพอดีแบบช่วงนี้พอไปเรียนใช่ไหมมันแบบถามว่ามันมีเวลาไหมมันมีครับแต่ว่าเวลาที่ผมมีอะผมนอน <laughs> คือแบบกลับมาแล้วมันเพลียมากอะผมแบบนอนแบบวันหยุดผมอาจจะทำคลิปวันหยุดได้แต่ว่าไม่รู้มันจะเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าคลิปหนึ่งมันแบบมันใช้เวลาตัดนานมากคือแบบช่องผมจะแบ่งอ้ออันนี้ผมจะใช้เป็นเอ่อ solid color นะครับผมในการเอ่อลงสีลงแสงสีฟ้านะคลิปนี้เราใช้แสงสีฟ้านะครับโอเคถึงไหนแล้วนะโอเคจะบอกว่าเออคอนเทนต์ผมในช่องผมอะก็จะแบ่งเป็นคอนเทนต์เบากับคอนเทนต์หนักใช่ไหมคอนเทนต์เบาก็คืออย่างที่คลิปที่เออเออคนดูดูอยู่นะว่าแบบมันไม่ค่อยแบบตัดอะไรมากส่วนแบบคอนเทนต์หนักก็คือแบบเราตัดหนักจะว่าไงดีผมแบบทำเยอะอืมใส่ลูกเล่นเยอะหน่อยมันก็เลยใช้เวลานานนะครับอย่างเช่นคลิปหน้านะครับผมผมก็จะเอ่อแอบสปอยเลยแล้วกันว่าเราจะทำโปสเตอร์หนังกันนะครับผมก็จะเป็นคอนเทนต์หนักก็คือจะใช้เวลาทำนานแล้วก็ใช้เวลาตัดนานนะครับผมปกติผมจะ ตัดคลิปประมาณ สองสาม วันนะครับ ถ้าเป็นอัดแบบทำโปสเตอร์อย่างเงี้ยวันเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาตัดอีก สองสาม วัน แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์หนักก็อาจจะประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ถ้าเราแบบ เออ เรายังไม่มีเวลาว่างเต็มวันขนาดนี้ แบบเหมือนเมื่อก่อนอะไรแบบนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเรื่องเวลานะครับผม เพราะว่า คลิปมันทำนานจริงอ่ะ อืม ตัดในคอมแล้วมันนานมากเลยอ่ะ อืม ผมพยายามเร่งสุดๆละ เพื่อแบบ แต่ก็ไม่ได้เผางานนะ แต่อาจจะแบบ อืม อาจจะไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไรเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> รีบไปทำการบ้านต่อ โอเค อันนี้ผมก็เริ่มลงไฮไลท์บริเวณแบบ เอ่อ ปลายๆผมแล้วนะครับผม เพราะว่าแสงที่เข้ามันจะมาจากด้านซ้ายนะครับ โอเคครับ หัวข้อต่อไปนะครับผม เป็นปัญหาเกี่ยวกับนิสัยของเจ้าของช่องนะครับผม พอดี ตอนนี้ผม เอ่อ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ ถ้าคลิปมันแบบ มันดูแบบ <laughs> เศร้าๆหมองๆอะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ ช่วงนี้ผมไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ผมก็ลง Shadow บริเวณด้านขวานะครับผม บริเวณที่แสงเข้าไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น Expose นะครับผม ในการเพิ่มแสงสีขาวตรงไฮไลท์นะครับ โอเคมาคุยต่อถึงเรื่องปัญหานิสัยก็คือ ผมไม่ค่อยชอบนิสัยตัวเองเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ ตอนนี้ก็เครียดๆนิดหน่อย ถามว่าเครียดทุกวันไหม เอ้ย <laughs> คือแบบเป็นคนคิดมากอยู่แล้วอะ ปกติก็เครียดทุกวันอะ แต่แบบช่วงนี้มันแบบ มันหนักนิดนึง แต่ก็พยายามจะแบบไม่เอาแบบเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ว่า <laughs> ทำไม่ได้จริงๆอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็ช่วงนี้ก็เครียดๆหน่อย ก็เลยแบบไม่มีอารมณ์ทำคลิปเท่าไหร่ โอเค ต่อไปนะครับผมจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ เอ้ย ไม่ใช่ ต่อไปจะเป็น เอ่อ หัวข้อเกี่ยวกับการลงคลิปนะครับผม ก็คอนเทนต์ช่องเรานะครับ ก็จะทำเป็น เอ่อ ปกติจะทำเกี่ยวกับ Photoshop ใช่ไหม ผมก็จะทำ Photoshop อยู่นะ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มแหล่งกำเนิดแสงนะครับ ตรงทางซ้าย โอเค ผมก็ยังทำ Photoshop อยู่เหมือนกัน เอ้ย อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าพอดีแบบที่เรียนอ่ะ มันเรียนเกี่ยวกับ drawing เยอะ ไม่ใช่ drawing เยอะดิ drawing แบบส่วนใหญ่เลยอะ เกือบจะทั้งหมดเลยอะ คือผมต้องฝึกวาดรูปอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะลงคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบบ sketchglow แบบเติมแสงแบบนี้ หรือไม่ก็วาดรูปให้ดูนะ แต่ว่าคง คงไม่ค่อยมีอะ เพราะว่าวาดไม่เก่ง <laughs> กำลังฝึกวาดอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นเอ่อคอนเทนต์วาดรูปซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่ค่อยทำเอ่อโปสเตอร์หรือแต่งภาพอะไรแบบนี้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าอันนั้นแบบ อันนั้นเอาไว้ก่อนนะ อันนั้นผมแบบ ผมแบบ จะเรียกว่าไงดี <laughs> ถนัดแล้วอะ อืม แบบเราฝึกอันที่เราไม่ถนัดก่อนแล้วกัน แล้วค่อยแบบ อืม ไปพัฒนาส่วนอื่นต่อ อันนี้เราก็ขอให้แบบมันมีพื้นฐานวาดรูปก่อนอะไรประมาณนี้ ก็ช่วงนี้ก็ยังวาดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็พยายามฝึกทุกวันอยู่ โอเค โอเค วันนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณสี่หัวข้อที่พูดไป ก็เดี๋ยวจะอธิบาย โอเค อธิบายคลิปต่อเลยแล้วกัน อันนี้เราก็ใส่แสงตรง เอ่อ ดินสอที่เราใช้วาดนะครับผม เอ่อ ผมพยายามจะตัดคลิปนี้ให้มันแบบสนุกสนุกนะ ถ้ามันแบบน่าเบื่อก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดี <laughs> พอดีไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ โอเค อันนี้ก็ลง ลง เอ่อ ไฮไลท์ตรงดินสอนะครับเดี๋ยววันหยุดผมจะพยายามอัดคลิปแล้วก็ตัดคลิปนะ เพราะว่าเรื่องเวลามัน มันไม่พอจริงๆ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพยายามทำ โอเค ต่อไปนะครับผม ผมใช้ Filter Gallery นะครับผมในการปรับ texture เงานะครับผมด้านขวา มันก็จะเห็นเป็นแบบ เอ่อ มนๆ ฟุ้งๆละโอเค อันนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับผมก็จะเริ่มใกล้เสร็จแล้วโอเค อันนี้ผมก็จะลด เอ่อ ไม่ดิ จะเพิ่ม Shadow บริเวณทางขวานิดหน่อย โอเค พอเพิ่มแล้วมันก็จะมืดๆแบบนี้เลยโอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ที่จะมาพูดแค่นี้ ก็ใกล้คลิปใกล้จบละ ก็เดี๋ยวพูดปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ก็ <laughs> ไม่ได้พูดนาน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ของ Kimsention ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย
言われてるしな。限界超えろってな。諦めないのが俺の魔法だ。みんなと一緒にこの国を変えていく。